วันนี้จะพาทุกคนมาพักผ่อน พักสมองพักร่างกายกันสักวัน ที่บ้านธารหมอก At สะปัน จังหวัดน่าน บรรยากาศเย็นๆกำลังสบายเลย มาถึงที่พักก็ช่วงเย็นแล้ว อากาศก็เย็นๆสบายๆ นี่ไงที่พักของเราคืนนี้ เข้าไปดูกันเลย นี่ไงที่นอนโอ้โหเป็นแบบสบายๆเรียบง่าย บ้านก็จะเป็นทรงแบบสามเหลี่ยม เดินไปดูระเบียงด้านหลังกัน โอ้โห มีภูเขาลำธารไหลผ่าน บรรยากาศดีสดชื่นมากๆ เข้ามาดูในห้องน้ำกันบ้าง นี่ไง อันนี้ผมเอง ตัวกำแพงก็จะทำด้วยไม้ไผ่นะ มีอ่างแช่น้ำด้วย เปิดประตูด้านหลัง โอ้โห ก็จะเห็นเป็นลำธาร บรรยากาศธรรมชาติ แช่น้ำ อื้อหือ ฟินแน่นอน เปิดน้ำไว้รอเลยดีกว่า นี่ไง อื้อหือ มองผ่านจากตรงนี้เนี่ย สุดๆ ทางที่พักเขาจัดชุดหมูกระทะไว้ให้ด้วย นี่ไง นั่งกินกับบรรยากาศน้ำไหลผ่านเนี่ย โอ้โห คือแบบฟินมากๆเลยนะครับ อากาศเย็นๆ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา ชุดหมูกระทะ ก็ชุดใหญ่ ทั้งหมูผัก โอ้โห ครบเลย นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม ชุดน้ำจิ้ม เตรียมทั้งพริกกระเทียมมะนาวมาให้พร้อมเลย กินแบบฟินแน่นอนครับ นี่ดูหมูสามชั้น โอ้โห หมูเนื้อแดง พูดไปเนื้อน้ำลายไหล ในระหว่างปิ้งย่างนะ โอ้โห ดูบรรยากาศครับ อ้าย ไม่ไหวแล้ว อื้อหือ หนึ่งคำเน้นๆครับ กับบรรยากาศแบบนี้ ต้องมาสัมผัสนะ จ๊ะเอ๋ทุกคน นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ เปิดน้ำรอไว้แต่เช้าเลย มาดูบรรยากาศตอนเช้ากันบ้าง โอ้โห เย็น ชื่นใจน้ำไหลผ่าน ทางที่พักเขาก็จัดเตรียมชุดอาหารเช้า ชุดดริปกาแฟมาให้ด้วย เป็นกาแฟสดๆ โอ้โห ดริปเอง กับบรรยากาศยามเช้า แบบเนี้ย โอ้ย ฟินนะครับ อื้อหือ ชื่นใจ โอ้โห สุดจริงๆอะครับ ดูครับ โอ้โห หมดแก้วเลย ยังเหลืออีกนิดหน่อย จัดไป สุดๆ ฟินกับบรรยากาศจิบกาแฟไปแล้ว ทีนี้ก็มาต่อด้วยอาหารเช้าเลยนะครับ ก็มีทั้งไข่ดาว ขนมปังทาแยม ไส้กรอก นี่ครับ เป็นแยมสตรอเบอรี่นะ ขนมปังงำอาหาฟินครับ ไข่ดาวก็ราดซอสมะเขือเทศ เหยาะซอสอีกนิดหน่อย แล้วก็ไส้กรอก โอ้โห ตามด้วยข้าวต้มหมู เป็นข้าวต้มหมูสับนะ เช้านี้อิ่มเลย กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยสักพัก ก็มาลงอ่าง แช่น้ำ ผ่อนคลายร่างกายก่อนเดินทางกลับ รู้สึกเหมือนได้เติมพลังกลับไปลุยงานกันต่อ